สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะมาติดตามรายการตรงไปตรงมาทางตรงไปตรงมาทีวีกับดิฉันตรีชฎาศรีธาดาค่ะต้อนรับวันศุกร์ที่1เมษายน 2565 นะคะหลายท่านก็คงอาจจะมีคนที่น่าเศร้าเพราะว่าถูกหวยกินนี่ก็เยอะนะคะ บางคนอาจจะหน้าบานอาจจะมีน้อยนะคะสำหรับคนถูกลอตเตอรี่หรือถูกหวยกันบ้างแต่ว่า จะเห็นข่าวก็คือตกเย็นแล้วก็จะมีคนถูกรางวัลที่1ตรงนั้นตรงนี้เราก็ได้ยินข่าวแบบนั้นแต่ว่าท่ามกลางสิ่งที่เราเกิดขึ้นณขณะเวลานี้คือหมายความว่าเศรษฐกิจมันแย่ประชาชนก็เลยพุ่งตรงไปหวังเรื่องของหวยเรื่องของลอตเตอรี่กันตาม วิถีชีวิตของคนณปัจจุบันค่ะแต่ว่าวันนี้สิ่งที่เราต้องกลับมามองก็คือเรื่องของการเมืองเช่นเดียวกันนะคะตั้งแต่บรรยากาศการรับสมัครสก.แล้วก็รวมถึงผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครอาจจะเป็นเรื่องราวเฉพาะในกรุงเทพแต่ว่ามีสิ่งที่มันสะท้อนเรื่องของการเมืองณปัจจุบันว่ามันจะมีโอกาสไปสู่การเลือกตั้งได้เร็วสำหรับเลือกตั้งระดับประเทศได้ก็คือภาพสรุปของการเลือกตั้งของผู้ว่ากทมรวมถึงสมาชิกสภากรุงเทพด้วยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งหมดที่เราพูดคุยกันเนี่ยเรากำลังพุ่งตรงไปเรื่องของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ว่ายุคเวลานี้มันเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยมีความตื่นตัวแล้วก็มีความหวังหรือสิ้นหวังอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับท่านอาคมสุวรรณนพค่ะอดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีท่านอาคมค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อวานเห็นภาพพลเอกประยุทธ์ไปคลองโอ่งอ่างคนก็เลยออกมาบอกว่าอ้าวที่ท่านมาหาเสียงช่วยสกช่วยผู้ว่าในผู้สนับสนุนท่านหรือเปล่าหรือเกิดปรากฏการณ์อะไรบ้างท่านอาคมมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
คือผมเนี่ยนะสำหรับว่าเนื่องจากว่าพลเอกประยุทธ์แก นั่งแท่นมาตั้ง 7-8 ปีแล้ว
ค่ะ
<coughs> กลายเป็นว่า มันยังไม่ค่อยรู้สึกรู้สาอะไรแกหรอก
ค่ะ
สิ่งที่แกทำเนี่ยมัน ไม่ได้เป็นการ พูดง่ายๆเหมือนว่าไม่ได้ทำงานอะไรให้ประเทศพลเอกประยุทธ์อ่ะ
อืมค่ะ
แกก็นอกจากที่คอยข่มขู่คนนู้นด่าคนนี้ว่าคนนั้นไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ แต่ว่าประชาชนเราก็ไม่รู้จะว่ายังไงแกเพราะว่าแก แกไม่รู้สึกรู้สาก็แล้วกันนะคุณจะว่ายังไงแกก็
ค่ะ เหมือนคนไร้ความรู้สึกหรือเปล่าคะ
อยู่ของแกบอกมาดิไล่ดิไม่ออกใครจะว่าไง
เออ
มันก็จบกันเท่านั้นแหละ ทีนี้เวลาแกทำอะไรไม่เข้าท่า
ค่ะ
สังคมทั้งสังคมบอกว่าไม่เข้าท่าไม่เข้าท่าแกก็ไม่อายไม่อะไรทั้งสิ้น
อืม
ถ้าเป็นคนอื่นเขาอายเขาอะไรกันไปหลายอย่างนะ
ค่ะ
นักการเมืองเนี่ยน้องปอยถ้าหากว่า มันขาดซึ่ง ความละอายเนี่ยมันก็ ไม่ไหวนะครับ
อืม
การเมืองถ้าพูดถึงนักการเมืองในระบบประชาธิปไตยเนี่ยไอ้ความละอายต่อการทำผิดเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะ
<clears throat> ค่ะ
ใช่ไหมแต่สังเกตเห็นว่าประเทศที่เขาปกครองด้วยระบบประชาธิปไตยเนี่ย
อืม
นักการเมืองเขาทำผิดอะไรแล้วเขาอายเขาลาออกไง
อืม
แต่คล้ายกับว่าผมความสามารถไม่พอนะครับถ้าอย่างนั้นผมขอลาออกเขาอาย
อืม
ประเทศเกาหลีนี่ประธานาธิบดีถึงขั้นฆ่าตัวตายหรืออะไรก็ยังมีใช่ไหม
อืม ค่ะ
ประเทศญี่ปุ่นประเทศไหนๆก็เรื่องการลาออกเรื่องการอะไรเมื่อเวลาทำผิด ทำสิ่งที่น่าละอายที่ สังคมสื่อมวลชนโวยวายบอกเฮ้ยทำอย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้ละอาย เขาก็ถอยออกไงใช่ไหมเพราะประเทศเพราะทำมันทำแทนประเทศนะเป็นผู้นำอ่ะ
อืม ค่ะ
เป็นผู้นำทำนี่มันหมายความว่าแทนประเทศนั้นทั้งประเทศ
อืม
ดังนั้นผู้นำนี่มันจะต้องทำให้มัน
อืม
เขาเรียกว่าดูดี ให้จะไปทำแบบ อะไรก็ไม่รู้จะกระโดดทางขาจะจับมือกับสีจิ้นผิงอะไรอย่างนี้มัน
อืม
อายไปทั่วโลกอะอย่างนั้นแหละ
อืมค่ะ
ใช่ไหม ไม่มีใครก็ทำมันหรอกในโลกนี้ นอกจากคนคุ้มดีคุ้มร้ายคนหนึ่งตอนนี้ที่ไปทำ
<chuckles> นี่นึกภาพตามเลยค่ะคุณคุ้มดีคุ้มร้าย
ที่คุ้มร้ายนะอย่างนั้นน่ะ
<clears throat>
ทีนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะตรวจคลององอ่างอะไรนี้จะไป ก็จะไปพูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมเห็นแกพูดแล้วผมยังรู้สึกทุเรศทุรังนะ
นี่จะทำให้แกเสียคะแนนเขาเสียคือเสียหรือว่าจะทำให้บวก <chuckles>
คือไม่รู้ของแกคือแกพูดไปเนี่ยใช่ไหมแกพูดว่า
อืม
เนี่ยเดี๋ยวนี้กรุงเทพก็ดีขึ้นเยอะเลยนะ
อืม
ใช่ไหมผมไม่อยากให้มันย้อนกลับไปที่เดิม รกรัง
อืม
ไม่อยากให้ย้อนกลับไปที่เดิมเดี๋ยวนี้ไอ้ทำอะไรได้ก็ทำไปอะไร คือพูดแบบ
อืม
หมายความเหมือนกับอยู่ในยุคสมัยที่แกปกครองแกบริหารประเทศนี่ทำให้ประเทศมันดีขึ้นเยอะแล้ว
อ่า
อย่าให้กลับไปที่เดิม
อืม
นะไม่อยากให้กลับไปที่เดิม คือเดี๋ยวนี้เนี่ย
อืม
การปกครองภายใต้การบริหารของพลเอกประยุทธ์นี่แหละ กำลังลากประเทศไทยกลับไปที่เดิม
ค่ะ
กลับไปที่เดิมคือการปกครองที่ไม่มีประชาธิปไตย
อืม อืม
คือการปกครองที่กลับไปที่เดิมนะ คือการปกครองที่ไม่มีประชาธิปไตย ใช่ไหม ประชาชนเนี่ยกำลังจะลากประเทศให้มันพ้นไอ้สภาพนั้นไปใช่ไหมสภาพ
อืมค่ะ
ประชาธิปไตยเพื่อให้มีประชาธิปไตย แต่พลเอกประยุทธ์แกกำลังลากประเทศเนี่ย ให้กลับไปที่เดิมกลับไปในสภาพที่ไม่ต้องมีประชาธิปไตยซึ่งเป็นของชอบของแกไง
อืม
อย่างน้อย
ใช่ค่ะ
ขั้นแรกแกเอามา5
<clears throat>
ปีเต็มๆนั้นไม่ต้องมีใช่ไหม
อืม
นี่ก็เรียกว่าไม่ต้องมีเพราะว่า แกตั้งให้250มา ขวางลำอยู่แล้วแกตั้งคนเดียวก็ได้250ยกมือให้แกคนเดียวตามแกเขียนกฎหมายเอง
อืม
คือรัฐ
ใช่
ธรรมนูญเนี่ยเรามาเที่ยวด่าว่าคุณมีชัยฤชุพันธ์คุณมีชัยแกบอกแกเขียนตามที่เขาบอกให้เขียนหน่อย ตามที่พวกพลเอกประยุทธ์นี่แหละไอ้เขียน ไม่ใช่ว่าคุณมีใจอยากเขียนตัวเองนะ ดังนั้นก็เขียนไว้ไอ้250นี่ไปยกมือให้แกด้วยอะไรต่ออะไรเนี่ย คือแกจะลากประเทศให้มันกลับไปที่เดิม แต่แกบอกว่าผมไม่อยากให้กลับไปที่เดิม ก็หมายความของแกมีนัยยะไง แกก็จะเสียดสีไป ที่ประชาชนเรียกร้องให้ ไปเหมือนรัฐธรรมนูญ40อะไรเงี้ยนั่นแหละคำว่าที่เดิมของแกอยู่ตรงนั้น คือแกไม่ต้องการที่จะให้เป็นประชาธิปไตย ไปตรวจคลองโอ่งอ่างไปตรวจทำแมวอะไรผมอยากรู้ก็อยู่มันมากี่สิบกี่ร้อยปีแล้วอยู่มาตั้งแต่เด็กจนแก่แล้ว ฮะจะไปตรวจอะไรนะคลองโอ่งอ่าง สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำน้องปอยจำได้ไหม ตลาดน้ำริมทำเนียบอ่ะ
จำได้ค่ะจำได้ค่ะเขาเรียกเอ๊ะเดี๋ยวจะไม่แน่ใจ
จำ แล้วไปไหนแล้ว
ตลาดน้ำ
แล้วไปไหนแล้ว
เงียบหายไปเลยนะคะตอนช่วงหนึ่ง
ตลาดน้ำคลองประดุงกรุงเกษมริมทำเนียบไป
อาคลองพดุงกรุงเกษมใช่ใช่ใช่ค่ะ
จำได้ไหมล่ะ
โอ้ตอนนั้นเปิดตัวยังยิ่งใหญ่ค่ะ
ฮะ เปิดตัวยิ่งใหญ่ทำเสียเงินกันไม่รู้เท่าไหร่นะภาษีประชาชนทั้งนั้นนะแล้วได้ผลอะไรบ้างไหม ฮะ บัตโตเขาเรียกว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ขึ้นมาบริหารประเทศที่ตั้งยึดอำนาจมาเนี่ยทำเนี่ย มันขัดขวางกับชีวิตที่เป็นจริงของประชาชน แกจึงทำอะไรแล้วมันจึง ไม่เจริญไม่งอกงามไหม คือ ในสังคมสังคมหนึ่งนะน้องบอย ถ้า ทำอะไรที่มันสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในสิ่งนั้นก็จะเจริญต่อไป สิ่งไหนทำแล้วมันไม่สอดคล้องกับความต้องการประชาชนสิ่งนั้นดำรงอยู่ไม่ได้ พูดไปก่อนนะ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง พวกกองทุนหมู่บ้านเนี่ย มันเป็นความเรียกร้องต้องการของประชาชน เมื่อคุณทักษิณทำเขาไล่คุณทักษิณไป14-15 ปีแล้ว เขาพยายามล้มพยายามอะไรแต่ว่าประชาชนยังต้องการเห็นไหม
จริงค่ะจริงค่ะ
พวก 30 บาทรักษาทุกโรค
ก็เหมือนกับ เหมือน 30 บาทรักษาทุกโรคอืม
หรือแม้กระทั่งพวกเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือเกษตรกรเรื่องอะไรแต่อะไรที่คุณทักษิณทำเนี่ยเขาเรียกว่าทำสิ่งที่มันสอดคล้องกับความเรียกร้องต้องการของประชาชน
ค่ะ
สิ่งเหล่านั้นมันจึงอยู่ยงคงกระพันไปเรื่อยๆแม้กระทั่งว่า ตอนหลังเนี่ยพวกฝ่ายเผด็จการก็ดีแม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์ก็ดีจะพยายาม เลิกนะพยายามทำให้มันบิดเบือนอะไรนะแต่ว่าประชาชนยังจะรักษาไว้เขาไม่อยากให้มันบิดเบือนเสียใช่ไหมจริงไหม ผมจึงบอกว่าถ้าทำสิ่งอะไรที่มันสอดคล้องกับความเรียกร้องต้องการของประชาชนสิ่งนั้นมันจะอยู่ยงคงกระพัน แต่ว่าถ้าคุณทำสิ่งที่มันไม่สอดคล้องกับความต้องการประชาชนคุณจะจัดตลาดน้ำคลองผดุงกรุงเกษมข้างทำเนียบ แล้วให้พวกข้าราชการใส่ชุดราชปะแตนใส่ชุด
ใส่ชุดไทยใส่ชุดไทย
ชุดไทยชุดอะไรกันมา
ย้อนยุคย้อนยุค
แล้วมาซื้อขายกันอยู่มันจะไปได้กี่วันตั้งแต่เริ่มแล้วผมคิดมานานแล้วผมมันไม่จะไปได้กี่วันอย่างนั้นคือมันไม่สอดคล้องกับความต้องการของ
ค่ะ อืม
ประชาชนชาวไทย
ก็เทียบอย่างล่าสุดที่คุณทักษิณเองมาจัดรายการทางขับเฮาส์ที่คุยกับพี่โทนี่เนี่ยนะคะ ก็เหมือนที่บอกว่า มีหลายคนที่กระแสข้างนอกหลังจากเปิดตัวคุณอุ๊งอิ๊งแล้วเนี่ยก็แบบรีบมาโจมตีรีบมาหักมุมว่าเอ้ยแบบอายุน้อยอย่างนั้นเป็นการสืบทอดอำนาจนั่นนี่นู่นเนี่ยนะคะหลายคนก็อย่างคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เองอย่างคุณสมชัยศรีสุทธิยากรเองก็บอกว่า ก็ถ้าเกิดประชาชนเขาเลือกเนี่ยเขาก็มาจาก ทำนองคลองธรรมของระบอบประชาธิปไตย แต่ประเด็นสำคัญคือคุณชูวิทย์ย้อนกลับไปว่าเอาแล้วเรายึดอำนาจในช่วง หลายๆรอบที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่เลวร้ายกว่าเหรอ เพราะว่าจะเปรียบเทียบว่าคุณอิงอ่ะถ้าเกิดจะถูกเลือกคือประชาชนต้องเป็นคนเลือกถูกไหมคะ
นี่
แต่นี่ถ้าประชาชนไม่ได้เลือกคุณมาเองเนี่ยโอ้โหยึดมาตั้งแต่ปี 49 ถัดมาถึงณปัจจุบันเนี่ย มันก็คือเหมือนกับรวบอำนาจเบ็ดเสร็จแม้นว่าวันนี้จะบอกว่าเป็นประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งแต่ว่าสถานการณ์มันก็เหมือนเดิมอ่ะที่ประชาชนไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเหมือนกับการประกาศพรกฉุกเฉินซึ่งณวันนี้
นี่น้องพลอย
ประกาศตั้งแต่ปี
น้องพลอย
63 ถูกไหมคะ
น้องพลอย
ค่ะ
ผมเป็นสสเมื่อผมอายุ27 ปีนะ ผมเป็นสสนะ นี่น้องอุ๊งอิ๊งเนี่ย35 ปีนะ
อ่ะถูกค่ะ
<laughs> แก่กว่าผมตอนนั้นตั้งเยอะ
อายุมากกว่าอีกอายุมากกว่าตั้ง8 ปี
แก่กว่าผมตั้งเยอะนะ 35 ปีนะนี่ผมตอนนั้น27
ค่ะ
ปีนะเป็นสส อ๋อคิดดูดิ แล้วก็ เป็นกรรมาธิการมีเสนอกฎหมายอะไรก็ทำได้ทั้งนั้นเนี่ยไม่เห็นจะทำไม่ได้ใช่ไหม ทำไมอุ๊งอิ๊ง35นี่มันเยอะพอสมควรเลยนะ ฮะ
แล้วถ้าเราไปดูประธานาธิบดีกับนายกรัฐมนตรีระดับโลกเนี่ย
อ้าว ก็มีเยอะแยะไป
โอ้บางคนเป็นอายุ32 33ก็มีนะคะ
มีดิแล้วมันจะไม่มีอ่ะก็มี
ค่ะ
ก็คือว่าอย่างนี้ ผมก็คิดอย่างหนึ่งผมบอกว่าทำไมที่ คุณบรรหารแกก็ลากลูกลากเต้าแกมาอยู่ในพรรคเต็มไปหมดไม่เคยว่าอะไรเห็นรับกันดีนะ แม้แต่
จริง
ไอ้พลเอกอัศวินขวัญเมืองก็ยังเอาลูกมาเป็นโฆษกกทบอะไรต่ออะไร
อ่าใช่ ใช่เอาคุณวิษณุคลุมเครือเองก็ยังมี
วิษณุ ยกขโยงมาทั้งครัวเหมือนกันมาเป็นตำแหน่งอะไรต่ออะไรกันใช่ไหมเอาทำไมไม่ว่ามั่งอ่ะ
ค่ะ อืม
ทำไมมาว่าแต่คุณทักษิณ
อ่า
องค์อิงเขาก็เรียนรัฐศาสตร์เรียนอะไรเขาต้องไปทางนี้ก็ถูกแล้วนี่มันจะไปผิดอะไร
ใช่ แล้วเขาก็มีความสามารถเขาเป็นผู้บริหาร
คือ
ธุรกิจหลายธุรกิจนะคะ
คือส่วนทางด้านการเมืองเนี่ยก็ต้องทดสอบกันต่อไปผมว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานนี่ผ่าน ชีวิต ก็35 ปีก็ไม่น้อย ไม่น้อยแล้วนะเพราะผมเป็นสส27อ่ะ <laughs> ผมถือว่า นี่องค์อิงถ้าเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยเขาก็อาจจะ36หรือ37
ค่ะ
ปีก็ไปแล้วนะ
ถูกค่ะถูกค่ะ
ใช่ไหม คือได้ทั้งนั้นแหละไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่า ไอ้พวกที่มันพูดเนี่ยมันก็กลัวแต่กลัวจะแพ้พรรคเพื่อไทยเท่านั้นแหละไม่มีด้านอื่นหรอก
นี่มันไม่ใช่เฉพาะคุณอุ๊งอิ๊งนะคะที่รู้สึกกลัวนี่ลามไปถึงกลัวคุณชัชชาติจัดนะคะขนาดสกเนี่ยไปติดป้ายข้างคุณชัชชาตินะคะสกในพรรคเพื่อไทยไปติดป้ายคุณชัชชาติโอ้โหรีบออกมาแบบว่าเต็มไปหมดเลยกลัวกลัวกลิ่งเกรงเหลือเกินนะคะ
มันก็อย่างนี้แหละคือ
ค่ะ
การเมืองนี่ถ้าหากว่าคุณคิดจะเดินหน้าก็ ไม่ต้องหวั่นไหวทำงานต่อไปอย่าไปกลัว
ค่ะ
ใช่ไหมความกลัวทำให้เสื่อมก็บอกแล้ว
ใช่ใช่ครับทีนี้ไปต่อกับประเด็นที่
ไม่กลัว ส่วน ตอนนี้พวกที่
<coughs>
โจมตีจะแม่มันโจมตีก็ไม่ได้อีกแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเขาไม่มีเรื่องจะพูดนะครับ
แม่มันโจมตีไม่ได้เป็นเรื่องมัน <laughs> เดี๋ยวจะไปสนใจมัน
อืม ใช่ค่ะทีนี้มาดูประเด็นที่เราพูดคุยกันก่อนหน้านี้นะคะที่บอกว่าอ้าวขั้นตอนจากการที่ทำ Thailand Pass หรือTest and Go เนี่ยนะคะจากที่เราอยากจะได้รายได้จากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลังจากเราปิดประเทศมาตั้งแต่ ประมาณมีนาคม 2563 ซึ่งมาณถึงวันนี้ก็คือ 2 ปีกว่าแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญคือเรายังไม่เปิดรับ นักท่องเที่ยวมาเป็นแบบเป็นทางการพอเปิดปุ๊บแล้วก็มีปิดปั๊บนะคะยิ่งกว่าโตชิบ้าแต่ล่าสุดเนี่ยก็บอกว่า ถ้าจะเข้าประเทศมาจะยกเลิกการตรวจ RT-PCR โดยที่ให้ความสะดวกโยธินกับนักท่องเที่ยวในการเดินเข้ามาประเทศมองมุมนี้ยังไงคะท่านอาคม
คือถ้า ผมเนี่ยมีอย่างหนึ่งกับการปฏิบัติการของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะ สิ่งที่แกพูดกับสิ่งที่เจ้าหน้าที่ที่ต่างๆทำเนี่ยมันไม่ค่อยตรงกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยคุณประกาศยกเลิกอันนั้นเนี่ย มันช้าไปเสียแล้วประเทศอื่นเขายกเลิกกันไปทั่วโลกแล้วนะครับ ขนาดเวียดนามใกล้ๆเราเนี่ยเขาประกาศไปแล้วประกาศไปตั้งเป็น ผมว่าเกือบเดือนแล้วมั้ง คือหลายประเทศอ่ะเขา เริ่มให้มีสภาพเป็นปกติมากขึ้นพูดง่ายๆว่า มีแต่ประเทศไทยเนี่ยมีสภาพที่ผิดปกติ คล้ายๆเหมือนเดิม ก่อนจะมาเนี่ยได้ทำการเขาเรียกว่า เมื่อแจ้งจะมาเมืองไทยต้องไปเลือกหนึ่งตรวจไอ้นั่นแล้วก็ไปพักที่โรงแรมอะไรต้องไปเลือกโรงแรมเองนะตามที่เขาไม่ได้ชื่อโรงแรมไว้ให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แม้กระทั่งคนที่มีบ้านอยู่ในประเทศไทยก็ต้องไปนอนโรงแรมนั่นนะ <laughs> ต้องไปนอนโรงแรมนั่นแหละต้องไปเสียค่าโรงแรม
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
เสียค่าโรงแรมค่าอาหารค่าอะไร วันก่อนนะ
คือคือเสียตังค่าโรงแรมแล้วไม่บวกอาหารค่ะต้องสั่งอาหารจ่ายเงินเอง
นี่ เหรอ อ้าว ที่วันก่อนนี่มีเพื่อนผมคนนึงมาจากสวีเดนนะ เสียค่าโรงแรม3,000 บาทมั้งแล้วก็เห็นเขาบอกว่า
น่าจะมากกว่านะคะค่าโรงแรมนี่แล้วแต่เราเลือก ว่าจะอยู่โรงแรมประมาณเกรดไหนใช่ไหมคะแต่ว่า
เออ เออ
ก่อนหน้านี้มันมีการบวก RT-PCR เข้าไปอยู่ในแพ็กเกจด้วย
เออ
คือ RT-PCR กับค่าโรงแรมในคืนที่หนึ่ง
อืม
กับคืนที่ห้า คืนที่ห้าฟังแล้วนะฟังแล้วจะงง คนเข้าใจว่านอน5 วันเปล่าเลยนะคะ นอนวันแรก
ออกมา
แล้วปล่อยออกไป
พอไป 5 คืนต้องไปตรวจอีก
แล้วก็ให้กลับมาใหม่
ไปตรวจใหม่
ให้กลับมานอนโรงแรมใหม่
อะไรเนี่ยคือเนี่ยกระบวนการขั้นตอนมันผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เหมือนกับที่พูดถ้าที่พูดนี่เหมือนกับยกเลิกแล้วก็ไปถึงก็ผ่านด่านเข้าไปเลยไปเที่ยวได้เลย
อืม อืม
ความรู้สึกคนจะเป็นอย่างนี้แต่พอเวลามาเข้าจริงเนี่ยจะถูกปฏิบัติชนิดที่ว่า
อืม
อันนี้เห็นเพื่อนผมคนหนึ่งบอกว่าอาหารที่โรงแรมเอาให้เป็นอาหารกล่องไข่ต้ม2 ลูก แล้วกับไอ้ข้าวผัดพริกอะไรหน่อยหนึ่ง
อืม
มันก็โวยวายมันบอกอะไรเสียคืน 3,000 มันเสียให้กินแค่นี้
ค่ะ ใช่
มีอย่างนั้นก็มี แล้วก็
พอเจอแบบ เสียค่าโรงแรมแล้ว
เออ
เสียค่า RT-PCR แล้ว
เออ
ไม่รวมค่าอาหารค่ะไม่รวมสักมื้อเลย
เขาไม่รวมค่าอาหารเหรอเห็น
ไม่รวมสักมื้อเลยค่ะ
เหรอ
เราก็ถามเขาว่าเอาแล้วจะกินยังไงจะกินยังไงที่เราต้องมาจ่ายตังค์เองใช่ไหมคะค่าอาหารต่อมื้อต่อมื้อถ้ากินแบบข้าวผัดกะเพราอย่างเดียวเนี่ยมันก็250อัพนะคะ
เออ เออใช่ดิ
แล้วใครจะกินอย่างเดียวนี่มันก็จะราคาเท่านั้น
แล้วนี่นะลูกผมนะมาลูกผมมานะน้องพลอย
อืม ค่ะ
จากสุวรรณภูมินี่เขาจองที่โรงแรมโนโวเทลที่
อืม ค่ะ
ไอ้
ที่สนามบิน
ไม่โนโวเทลที่นี่ที่ไอ้เมืองทองนี่ที่เมืองทอง
หรือที่สยาม ที่สยาม อ๋อที่เมืองทอง
โนโวเทลที่เมืองทอง
<coughs> ค่ะ
ค่ารถนะค่ารถจาก สนามบิน สุวรรณภูมินะมาเมืองทองเนี่ยนะ
ค่ะ
1,500
อืม
กำหนดไว้เลย
ค่ะ
ดูสิคือว่า คือไอ้รายของ อย่างนี้เนี่ยนะ คนมันมามันรู้มันไม่ใช่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
อืม
มาแล้วมันก็จะรู้สึกว่าประเทศไทยนี่ มันเหมือนกับหลอกต้มก็แท้ๆ
ค่ะ
ผมเนี่ยนะเมื่อ 4-5 เดือนมาเนี่ยนะผมได้ต้อนรับ พรรคพวกมาจากยุโรป 3-4 คณะ
อืม
เลย ล้วนแต่พูดว่า ถ้าไม่หมดโควิดก็จะไม่มาประเทศไทยอีกแล้ว
อืม
ไม่เห็นก็ประทับใจกับ ประเทศไทยยังไงเลยนะ คือเขารำคาญกับเรื่อง เนี่ยจุกจิกอย่างนี้แหละ คืออันนั้นก็เก็บเงินอันนี้ก็เก็บเงินอันนู้นก็จะให้ กำหนดคุณจะต้องไปพักตรงนั้นคุณจะไปพักตรงนั้นเสียเนี่ยเขารำคาญมาก
อืม
แล้วก็ต้องเสียเงิน แบบโดยใช่เหตุไปเยอะแยะแต่เป็นภาคบังคับทั้งนั้นใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยผมได้ต้อนรับหลายคนเขาบอกว่า พี่อาคมถ้าไม่หมดโควิดคงจะไม่ได้พบกันอีกแล้วไม่มาอีกแล้ว
อืม <coughs>
แล้วจะมาโฆษณาไอ้นู่น sandbox มั่งไอ้นั่นอย่างนี้จะต้อนรับนักท่องเที่ยวมั่ง นักท่องเที่ยวมาทีเดียวเข็ดขยาดเลยนะครับจะบอกให้ที่
ค่ะ
ผ่านมาเนี่ยไอ้โครงการอะไรของคุณทั้งหลายเนี่ย โฆษณาที่บอก test and go test and go มันเหมือนกับว่าไป test ได้ผลเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรแล้วก็ไปเลยแต่ว่าพ
ใช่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 ค่ะความหมายอย่างนั้นเลยค่ะ
อเวลาปฏิบัติเนี่ยนะ ยึกยักยึกยักตอดค่านู้นนิดตอดค่านี้หน่อย ไอ้ค่าตรวจค่าอะไรก็คิดแพงพิเศษทั้งนั้นแหละไม่มีราคาอย่างที่โลกก็ทำกันนะ นี่ราคาก็แพงๆนะ <laughs> เหมือนผมบอกกันยกตัวอย่างค่ารถอะไรนั่งจากสุวรรณภูมิมาที่โนโวเทลที่เมืองทองเนี่ย เอาได้ 1,500 ดูดิ หมายความว่าชาร์จกันทุกกระบวนการทุกขั้นตอน
เราทำให้มองว่ามันเหมือนกับพอยกเลิกขั้นตอนที่วุ่นวายออก แต่ว่า มันไปวุ่นวายข้างในแทน
ใช่ มาสร้างความวุ่นวาย จุกจุกจิกจิกเยอะแต่จุกจิกนี่คือผู้เดินทางมานี่ต้องจ่ายเงินทั้งนั้นนะ นี่แหละคือ สิ่งที่เมืองไทยกำลังทำอยู่ ประเทศอื่นที่เขาประกาศว่าเขาไม่ตรวจไอ้นั่นไม่ตรวจนี่คือคุณผ่านเลยนะไม่ตรวจก็คือไม่ตรวจ ผมไม่ได้ยินประเทศอื่นที่เขาจะมา มีปัญหากันอย่างที่ประเทศเราทำกันอยู่เนี่ย นะน้องพลอยว่าไง รัฐบาลเราเนี่ยมันอย่างนี้แหละคือพูดออกไปเหมือนดูดีแต่ว่าพอเวลา เข้าขั้นตอนปฏิบัติเนี่ย โดยข้าราชการโดยหน่วยงานต่างๆทั้งหลายเนี่ย มัน แหมมันมีภาพเหมือนกับฝ่ายต่างๆที่คอยจะดูดเงินนักท่องเที่ยวกัน คิดการคนนั้นเอาหน่อยคนนี้เอาหน่อยไหมก็หมายความว่ามันไม่น่าประทับใจอะครับ นี่นะน้องปอยประเทศที่เขาต้องการขายการท่องเที่ยวนะ เขาจะต้องสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นหลักเลยล่ะ ใช่ไหม อะไรให้ได้ให้เลยอะไร ช่วยได้ช่วยเลยไม่ใช่หลอกต้มกันนะ ไอ้ของเรานี่มันจะขูดเลือดขูดเนื้อทั้งนั้นเนี่ยมันนึกว่านักท่องเที่ยวนี่คือมหาเศรษฐีทั้งนั้นหรือไง โตนักท่องเที่ยวคนบางคนที่นะไม่ได้มีเงินมากมาย <laughs> ผมเนี่ยก็ต้องจัดเป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งถ้าผมมีเงินก็มา ในสภาพปกตินะที่บ้านเมืองปกติเมื่อก่อนนะ ผมมีเงินไม่มากหรอก 4-5 หมื่นเดี๋ยวผมไปนู่นไปนี่แล้วไปเที่ยวผม ไปเที่ยวต่างประเทศนะ <laughs> ไม่ได้ไปยิ่งมี low cost มีอะไรเนี่ยผมชอบไปเที่ยว แบบไม่มีเงินเนี่ยมันสนุกดีจะตายเลยใช่ไหม ดังนั้นนักท่องเที่ยวนี่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะร่ำรวยมั่งคั่งมหาศาลกัน แต่ การที่ว่ามีกระบวนการเหมือนกับขูดรีดเอาเปรียบหลอกลวงอะไรกับนักท่องเที่ยวนี่มันเป็นการทำลายนักท่องเที่ยวนะ ประเทศไทยนี่นักท่องเที่ยวมาผมเจอมามากเลยนะแต่ผมไม่เห็นเขาประทับใจจริงๆนะเท่าที่ผมเจอนะส่วนมากก็สั่นหัวกันทั้งนั้นบอกจะไม่มาอีกแล้ว
เสียดายว่าเวลามีนิดหน่อยค่ะพอดีปอยต้องติดภารกิจ
อ้าวนี่น้องปอยจะไปแล้วเหรอนี่
ต่อ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวปล่อยท่านอาคมแป๊บนะคะพอดีมาต้องผู้ใหญ่มาแล้วค่ะเดี๋ยวปอยขออนุญาตคุยธุระ
ไอ้นี่ แล้วทีนี้ผมจะพูดอยู่คนเดียวเหรอ
แป๊บเดียวค่ะท่านอาคมโซโล่สบายอยู่เลย <laughs> ฝากท่านผู้ชมก่อนนะคะท่านผู้ชม
ไม่หรอก ผมก็ไม่ได้คิดจะเตรียมอะไรมามากนะที่จะคุยท่านผู้ฟังวันนี้มากมายนะนึกว่าน้องปอยมาก็น้องปอยจะได้เป็น
ค่ะ ใช่พอดีจังหวะเวลาเลทนิดหน่อยนิดหน่อยค่ะ ก็เลยขออนุญาตท่านผู้ชมแล้วก็ขออนุญาตท่านอาคม หรือว่าจะลาไปพร้อมกันคะหรือว่า ให้อาคมต่ออีกสักหน่อยไหมคะ
ผมนั้นน้องปอยถ้างั้นก็วันนี้ต้องขอโทษ
เดี๋ยวงั้นแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีก้
ต องอย่างนี้ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยก่อนแล้วก็
ค่ะ ใช่ใช่ขอโทษท่านผู้ชมขอโทษท่านผู้ชม
เราไปด้วยกันนะต้องขอโทษท่านผู้ชมจริงๆนะเมื่อน้องปอยติด
ค่ะค่ะค่ะ ขอโทษท่านผู้ชมจริงๆตั้งใจจะมาพูด
ธุระสำคัญกระทันหันแบบว่าจะต้องไป
ใช่
เหลือแต่ผมคนเดียวนี่ผมไม่ได้เตรียมตัวที่จะมานั่งเป็นนักพูดอยู่คนเดียวนะ
ใช่ ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจังหุวะดีๆวันจันทร์คงจะมีโอกาสได้คุยกันเต็มๆนะคะพอดีวันนี้พอเพิ่งกลับมาจากงานของคุณลุงก็เลยอาจจะขลุกขลักเล็กน้อยก็เลย
ผมอยากจะแค่ค ย อ๋อ
ต้องคุยกับท่านผู้ชมแบบมาแบบแวบๆหน่อยนะคะวันนี้ยังไงขอ
น้องพลอยเพิ่งกลับจากงานศพคุณลุงใช่ไหม
ใช่ค่ะเพิ่งกลับมา
อ๋อ
ถึงเมื่อคืนนี้ค่ะก็เลยภารกิจยังไม่เสร็จนะคะต้องขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามขอบพระคุณท่านอาคมสุวรรณนพค่ะที่มาติดตามรายการตรงไปตรงมาเดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะ
เอา เรื่องมันยังยุ่งอยู่ อ๋อ ครับ
วันนี้สวัสดีค่ะ
ลากันก่อนเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ